จะทุกคนทักทายกัน ยามเย็น ก็วันนี้อากาศ <laughs> ลมแรงมากทุกคนข้างนอกแต่ว่าแดดดีไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แต่ก็ลมอยู่เนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะทำเอ่อสปาเกตตี้ เอ่อซีฟู้ด ถามว่าซีฟู้ดเรามีอะไรบ้างเรามีหอยแมลงภู่กับ เอ่อกับกุ้งแค่นั้นเองจ้ะเออสองอย่างเออไม่เป็นไรนะนะกินไปอะไรก็กินไปจ้ะอันนี้ผักชีฝรั่งจ้ะหัวหอมใหญ่เอ่อซอสนี่ เอ่อซอสมะเขือเทศเอ่อใบกะเพราจ้ะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นตัดรสด้วยเอ่อซอสมะเขือเทศ พริกไทยดำแล้วก็เกลือกระเทียมสับ อันนี้เป็นเส้นเส้นสดนะจ๊ะเส้นไข่เนาะ เส้นสปาเกตตี้จ้ะ ก็จะทำเยอะหน่อยเพราะว่า แม่กินแมทธิวกินอเล็กกินอเล็กน่าจะไม่ได้ห่อเพราะพรุ่งนี้ต้องทำงานจ้ะทุกคนจ๋าอเล็กน่าจะไม่ห่อแต่กลับมากินวันนี้ เสร็จแล้วพ่อกิน พ่อกินเสร็จแล้วพ่อก็จะห่ออีกประมาณสองห่อเออคิดดูอะทำอันนี้ก็คือหนึ่งกิโลอะดูว่าเราจะใส่หมดไหมเออนั่นแหละเครื่องก็จะประมาณนี้ขาดอะไรรู้ไหมทุกคน มะเขือเทศ เออที่เราเอาไปจี่กระทะนะเพราะว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้เอออาทิตย์เออวันเมื่อวันเสาร์ไม่ได้ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่สองสามลูกก็เลยเออเดี๋ยวไว้เผื่อได้ตำส้มตำ <laughs> ก็เลยวันนี้ขาดมะเขือเทศที่เราเคยมีเนาะทุกคนโอเคไปลงมือทำกันจ้า ตะกี้ลืมบอกน้ำมันสำหรับผัดด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะผัดซีฟู้ดกันจ้ะ กับกุ้ง กับกุ้ง พริกไทยดำ ใส่ไปโหลดจ้ะ เพราะเราจะผัดไม่สุกมากเนาะ แล้วเกลือนิดหน่อยค่ะ ใช้ไปก่อน ประมาณนี้จ้ะ พักไว้ก่อน ต่อ น้ำมันเพิ่มนิดหน่อยจ้ะ ผัดหัวหอมเนาะ หัวหอมใหญ่ ต้มเส้นจ้ะ โอ้ย นั่นตีแล้วนั่นตีแล้ว อันนี้ครึ่งกิโลจ้ะ เส้นนี้มันสุกแป๊บเดียว เอาอีกครึ่งนึง เอาอีกครึ่งนึง ประมาณนี้จ้ะ ต้มไปก่อนจ้ะแป๊บเดียวอันเนี้ย ใส่กระเทียมลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ซอสไป อย่าเพิ่งแตก แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ซอสมะเขือเทศไปเลย เพราะว่าตัดตัดเปรี้ยวหน่อย ซอสมะเขือเทศก็จะทำให้หวานเนาะ อ่ะหวานนิดนึง ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวให้เดือดเดี๋ยวเราค่อยใส่ซีฟู้ดนะทุกคน ซีฟู้ดลงไป พริกไทย ดำ เกลือนิดหน่อยเพิ่มอีกนะ เดี๋ยวรอเส้นแป๊บนึงจ้ะ ได้แหละ น่ากินแล้ว โอเคทุกคน ได้แล้วเราก็จะแบบ ใส่ผักชีฝรั่งลงไปหน่อย เป็นอันเสร็จ เส้นเราก็ได้แล้วจ้ะ เส้นน่ะต้มไว้จริงๆเสร็จแล้วนะทุกคน รอแมทธิวเอาแมทธิวไปส่งของใช้เวลานานเส้นเราก็จะแยกเดี๋ยวนะทุกคนวันนี้มันจะแตกต่างหน่อยเส้นก็จะแยกน้ำก็จะแยกเพราะว่าพ่อกับอเล็กมาสาย เราก็จะคลุกหลังจากที่เราแยกเสร็จแล้วเนาะทุกคนก็แป๊บนึงจ้ะ ส่วนอันนี้ก็ เส้นเรากับของแมทธิวจ้ะ แบ่งไว้ให้เล็กกับพ่อแล้วทั้งกินทั้งห่อ พอ คลุกจ้ะ ได้ จ้ะทุกคน เราคลุกสองจานเนาะก็ได้ประมาณนี้จ้ะ นอกนั้นก็เอาไว้ให้พวกเขามาทำกินเอลเองจ้ะเราก็ไม่ได้คลุกเผื่อเนาะแหละไปกินกับแมทธิวจ้า สองคนคือเก่า กิน <laughs> ทักทายกันทุกคนกินข้าวแรงเด้อ
มันยังอร่อยทุกคน
มันยังอร่อย ขาดมะเขือเทศนะวันนี้
เฮ้ยบอก
เออที่เป็นลูกๆอ่ะ
โอ้ no
ตัวเองไม่กินอยู่แล้วมีแม่กินอยู่คนเดียว <laughs> มันเหลืออยู่สองสามลูกไงก็เลยไม่เอามาใส่ เผื่อได้ตำส้มตำ อืม อากาศดีเนาะวันนี้เนาะ ข้างนอกอะสดชื่นมาก แต่ว่าลมแรงนิดนึงอะเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานอะแมท อ้าวแม่คุยด้วย
อืม <laughs> มันอร่อย
โอ้ย
มันฮ้อน
มันฮอน
มันฮ้อนข้างนอก
ใช่วันนี้
อากาศดีมากครับ
เออ อากาศดี คือ เอ่อ แมทธิวเขาไปเขาขายเสื้อออนไลน์ไงเสื้อเสื้อเก่าที่ไม่ได้ใส่แล้วเนาะ ก็ขายพวกรองทงรองเท้ากางกงกางเกงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาขายออนไลน์เพราะว่าแมทธิวอะเขา ไม่กล้าแสดงออกเหมือนอเล็กที่จะไปตั้งโต๊ะขายอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าทำหรอก
Nope.
เออโนเขาว่า เออก็เขาขายออนไลน์อืมแล้วทีนี้ก็มีคนซื้อแล้วเขาไปส่งไง
ไม่เดิม อืม
ถามว่าเล็กจะเอามื้อค่ำหรือเปล่า เอาแต่ว่ามื้อค่ำเป็นมื้อดึกนะว่างั้น อร่อยดี พรุ่งนี้เขาไปทำงาน เขาคงไม่ห่อข้าวแต่ว่าเก็บเก็บไว้ให้เขากินมื้อค่ำ
อืม โอ้ไม่ได้ยังไม่ได้กินกุ้งเลย
อืม
เอ้าแทนแม่กิน
ไม่รู้ได้กี่ตัว <laughs> กุ้งมีกระปิดกระปอย ไม่ได้ซื้อกุ้งไง มีประมาณสิบกว่าตัวด้วยมั้งประมาณนั้นนะคะ คัก <laughs> แลบเลียนปิ่นตา
อืม
ขอคำนึง
ได้ครับ อืม
ไปซีเรียสกับมันเยอะ
ไม่ซีเรียส พูดเฉย
อืม จริงเลย
ๆสีสวยมาก
ซ้อมเป็นไงอะ
Det var inte så många på träningen.
Hvorfor?
Ja,
Syk.
nej, Uสิบ U ยี่สิบเอ็ด
ไปอยู่ยี่สิบเอ็ด
อืม อืม
กินกันสองคน
ถ้าทำอย่างนั้นมันจะกระเด็น
มันมีไอตี้แม่เอาออกด้วย แล้วก็เก็บเปลือกมันไว้ด้วย อิ่มยัง
อิ่มแล้ว กินให้หมดอีหลี
กินให้หมดอีหลี หมดอีหลีคงไม่กับหมดอีหลี <laughs> อร่อยเนาะ
อร่อยมากครับ
อืมทุกคนก็ กินสองคนคือเก่า เมื่อใดสดชื่นก็สดชื่น
อืม
เมื่อใดเบื่อเบื่อก็เบื่อเบื่อกันเฮ็ดคลิปชีวิตประจำวันเนาะ
อืม
เป็นจั่งซั้นบ่
อืม
อีหลี อือหือ นั่นแหละจ้าทุกคนเดี๋ยวก็พอพอกันไหมเนาะจ้ะสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย